สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทางช่อง newvision Channel ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถรับชมรายทุกรายการของทางสถานีโทรทัศน์ newvision ของเราได้ทางระบบจานดำค่ะ PSI O ทู ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และทางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchannel ดอท ที วี ค่ะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ร่วมรายการกับหมอหนุ่มอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะในหลักการวางฮวงจุ้ยอ่ะ
ครับ
บ้านนะคะที่ดิน
ครับ
เราต้องดูที่ดินด้วยไหมคะ
ก็คือในลักษณะเนี่ยดูที่ดินนะครับ แล้วก็ตัวบ้านนะครับ ว่าบ้านลักษณะตรงนี้เป็นยังไง ที่ดินลักษณะไหนนะครับ
ที่ดินเนี่ยคือเราดูว่าอยู่ตรงไหนหรือว่าดูลักษณะลักษณะพื้นที่เขาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมชายธง
ครับ ก็ดูในในลักษณะของพื้นที่ดินว่าตรงนี้เป็นยังไง
เราต้องดู
พลังธาตุแบบไหนนะครับ
อ๋อ
อย่างพื้นที่ดินเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยก็จะเป็นธาตุธาตุดินนะครับ อย่างพื้นที่ดินที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ
อืม
สามเหลี่ยมหรือห้าเหลี่ยมเนี่ยก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเป็นธาตุไม้ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นวงกลม วงกลมนี้เป็นธาตุทองนะครับในลักษณะของพื้นที่
อืม
ตัวอาคารก็เหมือนกันนะครับ ตามพลังธาตุ แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้จักของพลังธาตุเสียก่อน ว่าธาตุแต่ละธาตุเนี่ยมีสีประจำอะไรบ้างนะครับ
อ๋อธาตุเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นพลังของบ้านพลังของที่ดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับ ในลักษณะของธาตุเนี่ยสีประจำมันจะมีอยู่ อย่างธาตุดินเนี่ยก็จะเป็นสีส้ม สีเหลืองนะครับ สีน้ำตาลเข้มจะเป็นธาตุดินนะครับ
อืม
ส่วนธาตุทองเนี่ยก็จะเป็นสีขาว สีทอง สีเหลืองทอง หรือสีเงินนะครับเป็นธาตุทอง
อืมค่ะ ธาตุไฟเอาธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ ธาตุน้ำเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีดำ
ค่ะ
เป็นธาตุน้ำนะครับ
ธาตุไฟอะค่ะ
ธาตุไฟก็จะเป็นสีแดง สีชมพู สีม่วง เป็นธาตุไฟ
มีมีธาตุไหนที่มีสีดำไหมคะ
ก็เป็นธาตุน้ำสีดำ
ธาตุน้ำสีดำด้วยด้วยอืมแล้วอย่างอาจารย์คะอย่างเดี๋ยวนี้คนไทยเรานิยมบ้านดิน
ใช่ครับ ครับ
บ้านดินมันจะไม่มีสีมันจะเป็นสีของดินอย่างนี้มันเป็นธาตุอะไรอะคะ
สีดิน สีน้ำตาล หรือสีส้มตรงนี้เป็นธาตุดินนะครับ ในสีตรงนี้
อืมแล้วเอาเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าต้องดูตามลักษณะของตัวบ้านว่าเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นวงกลมแล้วถ้าเกิดเป็นบ้านดินเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ ครับ
อย่างนี้ธาตุอะไรอะคะ
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็จะเป็นธาตุไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เป็นธาตุดินถ้าเป็นทรงกลมนี่เป็นธาตุทองถ้าพื้นที่ดินตรงนี้เป็นโค้งเว้าเนี่ยเขาจะเป็นธาตุน้ำครับ
อืม อืมแล้วถ้าเกิดว่าธาตุอะค่ะอาจารย์ธาตุของที่ดินกับธาตุของบ้านเนี่ย
ครับ
มันมันมันมีที่ไม่ตรงกันไหมคะอาจารย์
ก็มีครับมีลักษณะ
อย่างเช่นกรณี กรณีว่าแบบอ่า อ่าที่ดินเป็นสามเหลี่ยมเป็นธาตุอะไรคะ
ครับ ที่ดินสามเหลี่ยมนี้เป็นธาตุไฟ
ธาตุไฟแล้วบ้านนั้นเกิดเป็นวงกลมวงกลมในธาตุอะไรคะ
ครับ วงกลมนี้เป็นธาตุทอง
ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะมัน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 ไม่ถูกกันใช่ไหมคะ
ครับ ไฟกับทองเนี่ยมันหลอมกัน
ไฟกับทองเดี๋ยวทองก็เหลวเอานึกว่านึกว่าไม่ถูกกัน
ครับในลักษณะตรงนี้เราก็ต้องดูในทิศทางที่จะปลูกบ้านว่าบ้านหลังนี้หันไปทางทิศไหน
อืม
นะครับอย่างทิศทางให้กำหนดจากทิศข้างหลังบ้านนะครับว่าหันไปทางทิศไหนอย่างทิศเฉียงต่างๆนะครับตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็จะเป็นธาตุดินนะครับแต่ถ้าบ้านหลังนี้หันไปทางทิศเหนือจะเป็นธาตุน้ำ
อืม
บ้านหลังนี้ด้านหลังเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นธาตุไม้
อืม
ถ้าบ้านหลังนี้ทิศทางของหลังบ้านเนี่ยหันไปทางทิศใต้เนี่ยเป็นธาตุไฟ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้ ทิศของด้านหลังบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกเนี่ยเป็นธาตุทองครับ
แล้วอย่างบางบ้านนะคะอาจารย์
ครับ
ไม่รู้ว่าหลังบ้านคือบางบ้านแบบ มีหน้าบ้านใช่ไหมคะแล้วเดินตรงเข้าไปแล้วหลังบ้านเนี่ยไม่มีประตูออกแต่ว่าจะเป็นทางขวาหรือทางซ้ายเป็นประตูออกข้างบ้านหรือออกไปหลังบ้านอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราจะนับทิศไหนเป็นทิศหลังบ้านนะคะอาจารย์
โดยกำหนดจาก คนที่มาหาเราว่าหน้าบ้านของเราเนี่ยอยู่ทางทิศไหนแล้วก็กำหนดด้านหลังเนี่ยว่าหันไปทางทิศไหนนะครับ
ก็คือเอาเอาทิศที่ตรงข้ามกับหน้าบ้านเลย
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าบางบ้านอ่าอย่างเหมือนหลายบ้านเลยที่แบบบังคับไม่มีประตูหลังบ้านอย่างเงี้ยอย่างทาวน์เฮาส์
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีประตูหลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านไปก็จะเป็นบ้านคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คือในลักษณะตรงนี้เนี่ยกำหนดในทิศของหลังบ้านหลังบ้านอาจจะไม่มีประตูหรือมีประตูก็ได้แต่ถ้าไม่มีประตูเนี่ยมีความมั่นคงนะครับ
เหรอคะ
ครับในลักษณะ
ถ้าไม่มีประตูหลังบ้านจะดีกว่า
ดีกว่าครับดีกว่า
อืม นึกว่าจะจะเป็นอะไรที่นึกว่าจะแย่เพราะว่าเหมือนกับมันไม่ถ่ายเทอะไรอย่างนี้ถ้าความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกของคนที่ไม่รู้ <laughs> จะคิดว่าแบบมันจะแบบเหมือนเหมือนแบบกักเก็บไว้แต่ไม่ได้ถ่ายเทออกไปอะไรอย่างนี้
ครับในลักษณะตรงนี้ก็จะเกี่ยวหน้าต่างหรือว่าทิศทางลม
อ๋อ
ในการปลูกบ้านเนี่ยก็ต้องดูทิศทางลมหลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะเกี่ยวทิศทางลมด้วยครับ
อืมแล้วอย่างบางบ้านอีกอะค่ะอาจารย์แบบอยู่ซอยตรงกลางอย่างเนี้ย
ครับ ครับ
ซอยตรงกลางแล้วข้างหน้าก็เข้าได้ข้างหลังก็บางคนคนที่มาหาส่วนใหญ่ก็จะเข้าทางหลังบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ต้องกำหนดว่าประตูด้านไหนเป็นหลักครับ
อื ม
ว่าควรจะใช้ประตูไหนเป็นหลักเพราะว่าใช้ประตูด้านนี้มีอำนาจประตูด้านนี้อาจจะไม่มีอำนาจหรือเกิดเรื่องวุ่นๆครับ
อืม แล้วอาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอ่าลักษณะของตัวบ้านคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ
ตัวบ้านเป็นวงกลมเป็นหกเหลี่ยมมันก็มีธาตุด้วยแล้วเมื่อกี้ก็อาจารย์บอกว่าหันไปทางไหนก็มีเป็นเอเป็นธาตุอีกอย่างนี้มันไม่ชนไม่งงเหรอคะอาจารย์
มีพลังธาตุครับ ในลักษณะฮวงจุ้ยตรงนี้ครับต้องดูรวมในหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านพื้นที่ดินนะครับหรือแม้กระทั่งวันเกิดของแต่ละคนนะครับ
อืม
ซึ่งในแต่ละวันเกิดเนี่ยก็มีในลักษณะของธาตุประจำนะครับ
อืม
ครับ
และอย่างถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นคนสมัยใหม่ตอนแรกเลยเนี่ยไม่สนใจเรื่องฮวงจุ้ย
ครับ
แล้วก็สร้างบ้านมาเสร็จเป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยม
ครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
หลังบ้านอยู่ทางทิศเหนือ
ครับ
แต่แล้วก็คนในบ้านอ่ะมันเป็นมันเป็นธาตุอะไรคะเอาก่อนเมื่อกี้แค่นั้นก่อน
ถ้าด้านหลังอันไปทางทิศเหนือนะครับจะเป็นธาตุน้ำแต่ในลักษณะพื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเป็นธาตุไม้ ซึ่งธาตุเหล่านี้ ให้กำเนิดกันอย่างธาตุน้ำให้กำเนิดธาตุไม้ธาตุไม้ให้กำเนิดธาตุไฟในลักษณะตรงนี้
ค่ะ อืม
คือในพลังธาตุตรงนี้เนี่ยเราใช้สีที่ทำให้สิ่งดีๆเข้าเข้ามาคือสีตาบ้านนั่นเองนะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดว่า ตัวบ้าน
ครับ
ที่อยู่ธาตุไม่ตรงกับคนในบ้านคือธาตุไม่ถูกกันอย่างนี้ยค่ะอาจารย์
ครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้เป็นธาตุน้ำแต่บังเอิญใช้สีของธาตุไฟใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ทำลายล้างกัน ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับการจัดการปรับในลักษณะของฮวงจุ้ยหรือไม่ก็การเปลี่ยนสีของบ้านนะครับเพื่อให้ถูกโฉลกกันนะครับเราต้องดูโดยรวมในหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านพื้นที่บ้านแล้วก็คนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
อืม
รวมถึงบริเวณรอบๆด้วยครับ
อืม
ตรงนี้
แล้วเมื่อกี้ที่ถามก็คือถ้าสมมุติว่า คนในบ้านเป็นธาตุไฟแต่บ้านเนี่ยทาสีคือตัวบ้านเนี่ยทุกอย่างเป็นธาตุน้ำ
ครับ ครับ
แต่ไฟไปอยู่กับน้ำไปอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะมีวิธีแก้ไหมคะ
ครับแค่โดยการจัดการปรับฮวงจุ้ยภายนอกภายในของบ้านหลังนั้นครับ
อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดน้ำกับไฟจะต้องปรับยังไงอะคะอาจารย์
ถ้าน้ำกับไฟปกติเนี่ย มันทำลายล้างกันอยู่ใช่ไหมครับต้องปรับในลักษณะที่ ไฟเนี่ยก็ต้องเย็นลงนะครับหรือในลักษณะตัวกลาง ตัวกลางที่ ให้กำเนิดในส่วนตรงนี้เข้าไปช่วยครับ
ค่ะ อืมคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นเรื่องของธาตุของบ้านค่ะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาเปิดรับสายหน้าไมค์มาคุยสดกับอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า แล้วเราจะมาดูกันว่าบ้านของคุณนั้นเป็นธาตุไหนและหากธาตุไม่ดีหรือว่ากำลังผิดธาตุอยู่เนี่ยจะต้องมีวิธีการแก้ไขยังไงช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ